นี้เรามีลายแม็กให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็โอก็แถมยางเป็นยางของโอตานิให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ตัวนี้เพิ่มความหล่อของด้านหน้านะคะ ด้วยชุดไฟหน้ามัสตังค่ะ นี่เลยครบระบบครบวงจรนะคะ นี่เต็มระบบเลยนะคะ ในส่วนของท้ายรถนะคะ โอก็จัดเต็มให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ มาดูในจุดแรกก่อนเลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็มีรถมารีวิวให้กับลูกค้าอีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวซึ่งนานๆทีนะคะ จะเห็นชุด วายบอดี้ สีขาวนั่นเอง และก็อยู่ด้านหลังโอแล้วค่ะ เดี๋ยวโอจะพาชมเลยนะคะว่า วายบอดี้ สีขาว ถ้าแต่งออกมาแล้วอ่ะจะเท่ขนาดไหน และก็นี่เลยค่ะ ชุด วายบอดี้ สีขาวหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบใหม่นั่นเอง สีขาวนะคะ นานๆทีจะเห็นเนาะเดี๋ยวโอจะพาชมรีวิวเลยนะคะ ว่าสีขาวของเรานะคะทำสีได้เหมือนกับสีตัวจริงไหมนะคะ ซึ่งโอมองด้วยตาเปล่าตรงนี้นะ confirm เลยว่าเหมือนมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ สีขาวรถจริงแล้วก็เป็นสีขาวจากชุด วายบอดี้ เทียบกันแล้วสีเสมือนจริงมากๆเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็น Ranger XLT สี่ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะสำหรับเกียร์ manual นะคะ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ และถ้าลูกค้าสั่งจองนะคะ และก็อยากได้ชุดแต่ง วายบอดี้ หน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบใหม่ ลูกค้าจะได้แบบไหน แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวโอ พาชมเลยเนาะลูกค้าจะได้กระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเป็นสีดำด้านค่ะตัวนี้เลยรถสีขาวนะคะตัดกับสีดำด้านได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้ confirm เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะสามจุดอันนี้โอแถมให้ฟรีนะคะในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะตัวนี้เลยไฟ C ลูกค้าได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ไฟห้าจุดตรงนี้ลูกค้าก็ได้ด้วยนะคะตัวนี้เลยเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวในตัวนะคะแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกด้วยนั่นเองนะคะตัวนี้เลยแล้วก็แข้งอย่างที่แจ้งให้ทราบหลายๆคลิปนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้แข้งดำแข้งสีบอลอันนี้แจ้งออกมาได้เลยค่ะแล้วก็ยังนะคะชุด วายบอดี้ของโอยังไม่หมดค่ะชุดแถมฟรีให้กับลูกค้านะคะนี่เลยค่ะเป็นโป่งข้างแบบนี้เลยนะคะซึ่งชุด วายบอดี้ของโอโป่งข้างจะยื่นออกมาจากตัวรถนะคะประมาณสองนิ้วนั่นเองทั้งซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะแล้วก็สีที่เราทำนะคะเป็นสีขาวค่ะซึ่งเป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถจริงๆเลยนะคะไม่เพี้ยนเลยอันนี้ลูกค้ารับประกันได้เลยนะคะแล้วก็แถมด้วย ซุ้มล้อค่ะตัวนี้เลยก็ติดตั้งมาพร้อมเลยนะคะเป็นเซตเดียวกันนั่นเองค่ะของชุด f-150 วายบอดี้ เพิ่มความหล่อของด้านหน้านะคะด้วยชุดไฟหน้ามัสตังค่ะ นี่เลยครบระบบครบวงจรนะคะนี่เต็มระบบเลยนะคะโอติดตั้งให้ด้วยเลยนะคะมาพร้อมกับไฟ daylight นะคะแล้วก็มีครีบมัสแตงสามครีบตรงนี้นะคะรวมถึงด้านในนะคะโปรเจคเตอร์โอใช้โปรเจคเตอร์เดิมนะคะของรุ่น XLT ค่ะแต่ว่าโอเพิ่มนะคะเป็นวงกลมเนี่ยค่ะวงแหวนด้านนอกนะคะแบบกลมหรือว่าแบบเหลี่ยมแจ้งได้ตาแดงตาน้ำเงินอันนี้ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มาถึงในส่วนของด้านล่างกันบ้างค่ะด้านบนจัดชุดใหญ่ให้กับลูกค้าไปแล้วนะคะด้านล่างโอก็ไม่แพ้ค่ะโอก็จัดเซตใหญ่ให้กับลูกค้าเหมือนกันค่ะมาพร้อมกับแม็กขอบยี่สิบนั่นเองแล้วก็มีความลึกนะคะลบสี่สิบสี่เลยนะคะตัวนี้เรามีลายแม็กให้ลูกค้าเลือกนะคะแล้วก็โอก็แถมยางเป็นยางของโอตานิให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะตัวนี้ได้ยางจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองอันนี้เป็นขอบยี่สิบนะคะลูกค้าขาดอกยางมีความใหญ่ค่ะใหญ่มากๆเลยนะคะตัวนี้ก็อาจจะเวลาวิ่งในท้องถนนเรียบนะคะอาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะรบกวนบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าขับขี่ดีแน่นอนค่ะในส่วนของตัวด้านในนะคะตัวนี้เลยลูกค้าแจ้งเปลี่ยนอยากเปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะอันนี้โอก็เลยจัดให้เลยค่ะเป็นปีกนกของ Profender สีแดงนั่นเองแล้วก็ทำการยกให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะสองนิ้วด้วยกันนะคะเพื่อให้วงเลี้ยวของลูกค้าเลี้ยวได้คล่องตัวขึ้นค่ะ และก็ในส่วนของชุดครอบต่างๆนะคะแน่นอนค่ะอันนี้โอก็จัดให้ด้วยนะคะเช่นคันนี้ค่ะชุดครอบเบ้ารองมือโอก็จัดให้ด้วยนะคะในส่วนของกันสาดหรือว่าราวหลังคาอันนี้ก็แจ้งได้นะคะอยากติดตั้งเพิ่มหรือว่าไม่เพิ่มอันนี้แจ้งได้เลยค่ะมาถึงด้านท้ายกันบ้างค่ะในส่วนของท้ายรถนะคะโอก็จัดเต็มให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะมาดูในจุดแรกก่อนเลยนะคะไฟท้ายค่ะไฟท้ายสวยงามมากๆเลยนะคะตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบตัว U นั่นเองค่ะเห็นไหมคะแต่ว่าโคมตัว U เนี่ยค่ะจะเป็นโคมแบบใสนะคะลูกค้า ก็จะดูเข้ากันกับรถสีขาวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายโอมีให้เลือกหลายแบบนะคะ หลายยี่ห้อเลย อย่างเช่นคันนี้นะคะ เราก็จัดเซตของกันชนท้ายของยี่ห้อ King ให้ค่ะ ตัวนี้เลยมาพร้อมกับห่วงแดงนะคะสองห่วงนะคะ เซ็นเซอร์เดิมนะคะ โอก็ติดตั้งไปพร้อมให้เลยนะคะ ในชุดนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ นี่เลย สีขาวเด่นมาแต่ไกล matching กับตัวหนังสือ F O R D สีดำเงาแบบนี้ซึ่งแบบเข้ากันมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังอันนี้แถมให้ฟรีเลยนะคะลูกค้า ในส่วนของด้านในนะคะ รุ่นนี้เป็น Ranger XLT สี่ประตูยกสูงค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ที่เดินด้ายสีเทาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลย เป็นเบาะมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของจอค่ะ เป็นจอทัชสกรีนมาใหม่เลยนะคะ แปด นิ้วนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าคันนี้จัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ เป็น wide body หน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ สีขาวนั่นเองนะคะ นานๆทีจะเห็นรถสีขาวแต่งชุด wide body นะคะ วันนี้โอก็พาให้ทุกๆท่านชมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ค่ะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาต ไปส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ